สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ RueaJeelo ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่DaNe Channel ตอนนี้เราก็มาอยู่เกม Summoners War Chronicles กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ จะเป็นคลิปเปิดคอนเทนต์ใหม่ของช่องผมนะครับ นั่นก็คือตัวละคร top 100 RTA ที่คนนิยมเลือกกันนะครับ โดยข้อมูลที่ผมจะเอาให้เพื่อนๆดูในวันนี้นะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นข้อมูลจากเซิร์ฟ Lupinus หรือเซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลของวันที่ 21 เดือน 4 ปี 2023 นะครับ จะเป็นข้อมูลจากหน้าอันดับตรงนี้นะครับ ที่ผมรวบรวมมานะ ก็ผมบอกก่อนนะครับว่าไอ้ข้อมูลตรงนี้เนี่ย ไม่ต้องไปจริงจังมากนะครับ ดูให้พอสนุกก็พอนะ เพราะว่าไอ้3ตัวตรงนี้เนี่ยมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ แต่อย่างน้อยข้อมูลจาก top 100ตรงนี้เนี่ย ผมก็คิดว่ามันน่าจะพอให้เห็นรูปร่างบ้างแหละ ว่าตัวละครที่เขาเลือกกันส่วนมากที่เอาไปเล่นจริงๆเนี่ยมันมีตัวอะไรบ้างนะครับ มันจะเป็น monster รวมทั้งหมด 300 ตัวนะเพื่อนๆ ก็เรามาเริ่มจากธาตุหลักก่อนเลยแล้วกันสำหรับ3ธาตุหลักนะครับธาตุที่มีตัวละคร pick เยอะที่สุดนะครับ ก็คือธาตุน้ำครับ สูงถึง 154 ครั้งเลยนะครับ แล้วก็อันดับที่2เนี่ยจะเป็นธาตุไฟครับ อยู่ที่ 60 ครั้งนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นธาตุลมอยู่ที่ 35 ครั้งนะครับ ก็ถ้าดูจากแค่ 3 ธาตุหลักตรงนี้นะ จะเห็นได้ว่าตัวละครธาตุลมเนี่ยคนเล่นน้อยมากเพื่อนๆ ทั้งที่ตัวละครธาตุน้ำนะครับคนเล่นกันแบบโคตรโคตรเยอะนะ และต่อมาธาตุแสงกับธาตุมืดครับสำหรับแสงกับมืดเนี่ยมี pick ถึง 52 ครั้งเลยนะครับ โดยจะเป็นธาตุแสง 40 ครั้ง แล้วก็ธาตุมืด 12 ครั้งนะครับ ซึ่งถ้าใครเห็นแค่นี้นะครับ อาจจะแบบเฮ้ยทำไมธาตุแสงมัน pick เยอะขนาดนี้ เยอะกว่าธาตุลมอีกนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะ เพราะว่ามันมีตัว 3 ดาวกับ 4 ดาวธาตุแสงนะครับ ระดับเทพที่คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาใช้กันนะครับ รวมไปถึง top 100ด้วยนะ ก็ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดู top 5 อันดับธาตุน้ำที่ pick เยอะที่สุดก่อนเลยดีกว่าครับสำหรับตรงนี้ผมก็อยากให้เพื่อนๆลองเดาดูนะครับว่า 5 อันดับแรกเนี่ยตัวละครไหนนะครับได้อันดับเท่าไหร่บ้างนะ ก็ผมขอเริ่มจากอันดับที่ 5 ก่อนเลยครับสำหรับอันดับที่ 5 ธาตุน้ำนะครับ ตัวละครที่ pick เยอะที่สุดก็คือ ตรึง กันเลออนครับ โดย top 100นะครับ pick รวมทั้งหมด 16 ครั้งครับ สำหรับโจรสลัดธาตุน้ำนะครับ ซึ่งเอาจริงๆตอนแรกนะครับผมคิดว่ามันจะเยอะกว่านี้นะ เพราะกาเลออนเนี่ยเป็นตัวละคร meta นะครับของเซิร์ฟเกาหลีเลยนะ แต่ตรงนี้ก็เข้าใจได้ครับ เพราะว่ากาเลออนเนี่ยมันยังไม่เคยมา pick up เลยนะครับ และตัวธาตุน้ำเก่งๆเนี่ยมันเยอะมากเพื่อนๆ ดังนั้นกาเลออนก็เลยได้อันดับ 5 ไปนะครับสำหรับวันนี้นะ แล้วก็ต่อมาครับ อันดับที่ 4 นะครับ คือแอเรียลครับหรือว่าอาร์คแองธาตุน้ำนะครับเอาจริงอันนี้ผมก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะคน pick เยอะกว่าโจรสลัดน้ำอีกนะครับแต่เอาจริงแอเรียลเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่ารำคาญมากโดยเฉพาะถ้าคลิฟได้ใช้นะครับเพราะความสามารถนอกจากการช่วยฟื้นฟู HP ได้แบบโคตรดีแล้วนะครับมันยังช่วยเพิ่มพลังป้องกันให้กับทีมด้วยครับทำให้ทั้งทีมโดยรวมนะครับฆ่ายากกว่าเดิมแล้วถ้าคลิฟเป็น summoner นะครับเขาก็เหมือนได้รับ buff damage เพิ่มไปอีกนะครับและแอเรียลเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ยังไม่เคยมา pick up นะเพราะฉะนั้นได้อันดับ4ไปเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดมากแล้วนะครับซึ่งจำนวนครั้งที่หยิบเนี่ยทั้งหมด 22 ครั้งด้วยกันนะครับสำหรับแอเรียลนะสำหรับลำดับที่3เนี่ยต้องบอกว่าฉิวเฉียดกับแอเรียลเพียงนิดเดียวเท่านั้นครับเพราะว่าอันดับที่3เนี่ยจำนวน pick นะครับทั้งหมด 25 ครั้งด้วยกันครับนั่นก็คืออูซาครับหรือนกแก้วธาตุน้ำนะครับที่ตอนนี้เนี่ยกำลัง pick up อยู่นะครับก็สำหรับอูซานะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่หลายคนค่อนข้างขยาดนะครับใน rta นะเพราะความสามารถภูมิคุ้มกันเลยครับทำให้สมาชิกทั้งทีมที่ได้รับ buff จะไม่ติดเอฟเฟกต์ลดพลังนะครับเท่านั้นยังไม่พอครับยังมีทั้งเกราะแล้วก็การฟื้นฟูต่อเนื่องอีกด้วยนะครับซึ่งข้อเสียอย่างเดียวเลยของอูซานะครับก็คือ skill ของเขาใช้ mana ค่อนข้างเยอะนะครับรวมไปถึง cooldown ด้วยนะเวลาที่เราไม่ได้ใช้ Soul Link นะครับก็เลยได้อันดับที่3ไปนะครับสำหรับตอนนี้นะ แล้วก็ต่อมานะครับอันดับที่2ครับคราวนี้เนี่ยเป็นตัวละคร The Mage ธาตุน้ำแล้วเพื่อนๆเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากเอสพิโนหรือว่า vampire hunter ธาตุน้ำครับก็สำหรับ vampire hunter ธาตุน้ำนะครับไม่น่าแปลกใจนะตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่โคตรเก่งครับเพราะว่าทุกท่าของเขานะครับสามารถปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังได้ครับที่สำคัญหลังจากที่เขาปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังแล้วนะครับมันยังสามารถทำ damage เพิ่มเติมได้อีกด้วยนะครับทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยอยู่อันดับ top tier นะครับอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะและสุดท้ายอันดับที่1เป็นตัวละครสาย support ครับเป็นใครไปไม่ได้นอกจากบัสเต็ดของเรานั่นเองนะครับหรือว่าน้องจินน้ำนะสำหรับจินน้ำเนี่ยอันนี้ก็ไม่น่าแปลกใจเลยนะครับเพราะว่ามันมีกิจกรรมมาและผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยสามารถปลดจินน้ำตันได้แล้วนะครับก็เลยทำให้จินน้ำเนี่ยเป็นตัวละครที่คนหยิบมาใช้ใน rta เยอะที่สุดนะครับสำหรับธาตุน้ำนะและต้องบอกว่ามากที่สุดในทุกตัวละครเลยครับเพราะว่าธาตุน้ำเนี่ยเป็นตัวละครที่คนหยิบมาเยอะที่สุดแล้วนะครับทั้งหมด154 ครั้งนะต่อมาเดี๋ยวเรามาดูธาตุลมกันบ้างนะครับสำหรับธาตุลมเนี่ยอันนี้แบ่งไม่ยากเพื่อนๆเพราะว่าจริงๆคะแนนเนี่ยมันค่อนข้างแบบ ใกล้ๆกันมากเลยครับสำหรับธาตุลมนะเป็นธาตุหลักที่คนหยิบมาน้อยที่สุดแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มจากอันดับ1แล้วกันสำหรับรอบนี้นะครับสำหรับอันดับ1นะครับเพื่อนๆคิดว่าตัวอะไรคน pick เยอะที่สุดนะครับผมให้เวลาคิด3วิ 3 2 1 ดีเลยครับสำหรับอันดับ1นะครับก็จะเป็นอาเจนหรือว่าแวมไพร์ธาตุลมของเรานะครับก็สำหรับอาเจนตัวนี้นะครับก็ไม่น่าแปลกใจเพราะอาเจนเปรียบเสมือนกับตัว3อันประจำทุก ID อยู่แล้วนะครับเพราะตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็น god tier สำหรับคอนเทนต์ PVE นะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยเลือกที่จะปั้นอาเจนให้สุดก่อนนะครับและตัวละคร meta ที่หลายๆคนหยิบมาใช้ส่วนมากก็จะเป็นธาตุน้ำนะครับทำให้อาเจนเนี่ยเป็นอีกหนึ่ง pick นะครับที่เราค่อนข้างเจอบ่อยเลยนะครับใน rta นะ แล้วก็ต่อมานะครับอันดับที่2ครับสำหรับอันดับที่2เนี่ยอัศวินเวทมนต์ Lupinus ครับก็อาเจนมีการหยิบไปทั้งหมด10ครั้งใช่ไหมครับ Lupinus เนี่ยหยิบน้อยกว่าอาเจนครึ่งหนึ่งครับทั้งหมด5ครั้งด้วยกันนะก็สำหรับตัวนี้เนี่ยจริงๆเป็นตัวละครที่เก่งมากนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ RTA ได้โคตรดีนะครับด้วยความสามารถใบเพื่อนๆซึ่งอนาคตผมเชื่อว่าถ้า meta ยังเป็นธาตุน้ำอยู่นะครับเราน่าจะได้เห็น Lupinus เนี่ยเยอะขึ้นมากกว่านี้แน่นอนนะแล้วก็ต่อมาอันดับที่3ครับของธาตุลมนะครับจะโดนหยิบไปทั้งหมด4ครั้งด้วยกันครับซึ่งตัวละครที่โดนหยิบ4ครั้งนะครับมีถึง3ตัวเลยครับธาตุลมก็เดี๋ยวผมขอเริ่มจากตัวละคร4ดาวก่อนละกันสำหรับ4ดาวนะครับก็จะเป็นน้องมาร์คเพนกวินตัวนี้ครับแทงโคตรดีแทงโคตรป่วนนะถ้าศัตรูหยิบตัวละครธาตุน้ำมาเยอะๆนะครับน่าจะปวดหัวกับน้องมาร์ฟตัวนี้พอสมควรเลยนะเพราะความสามารถยั่วยุแบบหมู่ที่มาพร้อมกับการฟื้นฟูต่อเนื่องนะครับต่อมาตัวที่2นะครับก็จะเป็นกังฟูแพนด้าครับ <laughs> เฟิงเหยียนนะครับเอาจริง อันดับ3เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเหล่าสรรพสัตว์เลยนะเป็นสายนักรบอีกหนึ่งตัวนะครับที่เก่งมากๆในคอนเทนต์ RTA นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคนยังไม่มีทรัพยากรไปปั้นเขาเยอะนะครับแล้วก็ยังไม่มี pick up มาเราก็เลยไม่ค่อยได้เจอหน้าเขาสักเท่าไหร่นะครับและตัวสุดท้ายครับเฮ่งเจียครับ <laughs> หรือว่าลิงลมนะครับซึ่งลิงลมก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เก่งระดับเดียวกับแพนด้าเลยนะก็ใครมีเฮ่งเจียอยู่นะครับไปปั้นกันได้นะถ้าเกิดมีทรัพยากรเริ่มเหลือแล้วนะครับก็ธาตุลมจบไปนะครับต่อมาเรามาถึงธาตุไฟกันบ้างครับเราก็มาเริ่มจากอันดับที่3ก่อนเลยแล้วกันสำหรับอันดับที่3นะครับมี2ตัวครับโดนหยิบไปทั้งหมด8ครั้งด้วยกันนะครับก็ตัวแรกเนี่ยเป็นคาลัมบิชครับหรือว่าเลเว่นไฟนะครับ เอาจริงอันนี้ผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะมีคนปั้นเลเว่นไฟแล้วก็เอามาลง RTA เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะหยิบถึง8ครั้งเลยนะส่วนอีก1ตัวนะครับที่หยิบ8ครั้งเหมือนกันของธาตุไฟเนี่ยก็คืออีฟิตครับหรือว่าเทซาเลียนนะครับซึ่งผมรู้สึกว่าเทซาเลียนช่วงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างฮิตนะครับไม่ว่าจะเป็น RTA หรือว่า ที่ลงไปขุดแร่ครับ <laughs> แข่งเก็บแร่ เทซาเลียนเดี๋ยวนี้ก็เจอบ่อยขึ้นเยอะนะครับอันดับที่2ของธาตุไฟนะครับเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก เซกเมตครับหรือว่าจินไฟครับก็จินไฟเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่คนสามารถปั้นได้ง่ายเพราะมันมีอีเวนต์จินน้ำมาหลายๆคนก็เลยเอาเศษจินน้ำนะครับมาอัพจินไฟไปด้วยอีกหนึ่งตัวนะครับทำให้เซกเมตเนี่ยมีคนใช้เยอะนะครับอีกทั้งความสามารถขโมยเอฟเฟกต์เสริมพลังทั้งหมดของเขานะครับก็สามารถเอามาแก้ทางตัวละครหลายๆตัวได้นะครับโดยเฉพาะคนที่ไม่มี vampire hunter ธาตุน้ำนะครับส่วนมากก็จะมาใช้เป็นเซกเมตธาตุไฟตัวนี้แทนนะครับแล้วก็สุดท้ายครับอันดับ1นะครับอันดับ1ของธาตุไฟเนี่ยจำนวนครั้งในการหยิบเนี่ยบอกเลยว่าโดดมากครับเพื่อนๆซึ่งเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากจูโน่หรือว่า Oracle ธาตุไฟนะครับซึ่งความสามารถของจูโน่นะครับทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะมีทั้งความสามารถปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังของศัตรูนะครับปลดเอฟเฟกต์ลดพลังของฝ่ายเราแต่ที่เด็ดที่สุดเนี่ยก็คือความสามารถในการเพิ่ม mana ให้กับ summoner นะครับบวกกับตอนนี้มันก็มี pick up จูโน่อยู่ด้วยนะดังนั้นจูโน่เนี่ยก็เลยได้อันดับ1ธาตุไฟแบบไม่มีข้อครหานะครับ แล้วก็ต่อมา เรามาดู monster ธาตุแสงกันบ้างนะครับสำหรับธาตุแสงเนี่ยต้องบอกว่าเป็นธาตุเดียวนะครับที่มีตัวละคร 3 ดาวหลุดออกมาครับนั่นก็คือเทออนครับมีการหยิบไปทั้งหมด 11 ครั้งด้วยกันนะครับซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเลยนะครับเพราะว่าเทออนเนี่ยเป็นเหมือน monster อีกหนึ่งตัวที่ทุกคนเนี่ยจะต้องปั้นอยู่แล้วนะครับด้วยความสามารถลดเวลา cooldown ของ skill อีกทั้งยังสามารถ heal ได้นะครับพร้อมกับชุบชีวิตให้กับเพื่อนที่ตายแล้วอีก1คนด้วยนะครับดังนั้นใครที่ยังไม่ได้ปั้นตัว heal 4ดาว 5 ดาวดีๆส่วนมากเขาก็จะหยิบเทออนไปนะครับแล้วก็ต่อมาอันดับที่2ครับคราวนี้เนี่ยเป็น monster support 4ดาวแล้วเพื่อนๆนั่นก็คือน้องชูชูครับสำหรับชูชูเนี่ยต้องบอกว่าผมเนี่ยก็หยิบไปทุกรอบเหมือนกันครับเพราะชูชูนะครับมันมีความสามารถภูมิคุ้มกันหรือว่า buff ปีกอยู่เพื่อนๆที่สำคัญมันเป็น buff ปีกที่ใช้ mana เพียงแค่4หน่วยเท่านั้นนะครับทำให้ชูชูเป็นอีกหนึ่งตัวยอดนิยมของตัวละครธาตุแสงเลยนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายครับ ที่คนหยิบเยอะที่สุดของธาตุแสงนะครับอันดับที่3นั่นก็คือนักระบำเวหายอนฮงธาตุแสงครับก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยไปเอามาจากไหนเหมือนกันนะครับเอาจริงโอเคครับก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูล rta ในวันที่ 24 ของเซิร์ฟ Lupinus นะครับก็สุดท้ายเดี๋ยวผมมาสรุปให้กับเพื่อนๆอีกทีหนึ่งแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาตัวละครที่ pick ทั้งหมด 300 ตัวนะครับมาให้เพื่อนๆดูด้วยนะก็เรามาเริ่มจากสรุปธาตุน้ำก่อนนะครับสำหรับธาตุน้ำนะครับอันดับ 1 ก็คือจินน้ำครับ pick เยอะที่สุดนะอันดับ2 vampire hunter ธาตุน้ำอันดับ3นะครับนกแก้วน้ำอันดับ4อาร์คแองน้ำแล้วก็อันดับ5นะครับเกลเลียนหรือว่าโจรสลัดน้ำครับต่อมาธาตุลมนะครับอันดับ1ที่หยิบเยอะที่สุดนะครับก็จะเป็น RJ หรือว่าแวมไพร์ธาตุลมนะครับอันดับที่2 Lupinus อัศวินเวทมนต์ธาตุลมแล้วก็อันดับที่3นะครับจะเป็นแก๊งสรรพสัตว์นะมีแพนด้าลิงลมแล้วก็เพนกวินลมครับต่อมาธาตุไฟนะครับอันดับ1จูโน่ครับอันดับ2เซกเมตส่วนอันดับ3เนี่ยจะมี2ตัวนะครับจะเป็นเทซาเลียนแล้วก็คาลัมบิสครับส่วนธาตุแสงนะครับอันดับ1เนี่ยจะเป็นเทออนนะครับกิฟฟินแสงอันดับ2น้องชูชูแล้วก็อันดับ3จะเป็นพัดแสงนะครับสุดท้ายก็จะเป็นตารางสรุปทั้งหมดนะครับว่าแต่ละธาตุมีตัวอะไรที่ top100 เนี่ยเขาใช้บ้างนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะก็อย่างที่บอกไปนะครับดูสนุกสนุกพอนะอย่าไปซีเรียสอย่าไปจริงจังมากนะครับสำหรับตรงนี้นะถ้าเพื่อนๆเข้ามาดูแล้วชอบนะครับก็อย่าลืมกด Like Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะถ้าเพื่อนๆชอบกันเยอะเนี่ยผมจะได้รู้นะครับแล้วก็จะได้ทำคลิปแนวนี้ออกมาอีกนะและสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่เพิ่งเคยเข้ามาดูช่องผมนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยเวลาที่ผมอัพคลิปเนี่ยจะได้ไม่พลาดกันนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมมากแล้วเจอกันสวัสดีครับ
癒されてく奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。 Shining star 綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな。